ครับสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืน1นะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันพุธที่ 11 ธันวาคมคู่แรกของวันนี้จะเป็นศึกของทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นการเจอกันของทางอาร์เซนอลเจอกับทางโมนาโกนะผมทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตี 3ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อตารางก่อนนะผมภายในกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้ทางอาร์เซนอลนี้อยู่ที่ 7 นะครับตอนนี้ลงเล่นไป 5 นัดมีชนะที่ 3 นัดเสมอ 1 และแพ้ไปที่ 1 นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่ 8 ประตูและเสียไปที่ 2 ประตูตอนนี้มี 10 แต้ม ส่วนทางด้านโมนาโกก็รองจากอาร์เซนอลแค่ นิดเดียวนะผมตอนนี้แต้มเท่ากันนะครับแต่ว่าผลสกอร์ค่อนข้างน้อยกว่านะทางโมนาโกก็อยู่ที่ 8 นะผมลงเล่นไป 5 นัดมีชนะอยู่ที่ 3 นัดเสมอ 1 และแพ้ไปที่ 1 นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่ 12 ประตูและเสียไปที่ 7 ประตูตอนนี้โมนาโกก็มี 10 แต้มเท่ากับทางอาร์เซนอล ส่วนทางด้านผลงานภายในลีกของตัวเองนะผมตอนนี้ทางอาร์เซนอล ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลลงเล่นไป 15 นัดมีชนะอยู่ที่ 8 นัดเสมอ 5 และแพ้ไปที่ 2 นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่ 29 ประตูและเสียไปที่ 15 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 29 แต้มอยู่อันดับที่ 3 ของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ส่วนทางด้านโมนาโกลงเล่นในลีกอังฝรั่งเศสไปแล้ว 14 นัดมีชนะอยู่ที่ 9 นัดเสมอ 2 และแพ้ไปที่ 3 นัดพลิกสกอร์ไปได้ที่ 24 ประตูและเสียไปที่ 12 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 29 แต้มอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน head to head ที่เจอกันมามีเจอกันทั้งหมดอยู่ที่ 4 นัดนะครับผมผลงานก็ ทางอาร์เซนอลค่อนข้างทำยอดจากโมนาโกค่อนข้างยากนะ4 นัดที่เจอกันมานี้อาร์เซนอลสามารถเอาชนะทางโมนาโกไปได้แค่ 1 นัดและทำยอดจากโมนาโกได้แค่ 1 นัดเท่านั้นนะครับ แต่ผลงานก็ค่อนข้างไกลนะผมเจอกันก็ตั้งแต่ปี 2014-15 นู่นเลย เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวกันต่อนะครับตอนนี้ทางอาร์เซนอล10 นัดหลังสุดตอนนี้อาร์เซนอลมีชนะที่ 5 นัดเสมอ 3 และแพ้ไปที่ 2 นัดนะครับด้านการทำยอดของทางอาร์เซนอล10 นัดหลังสุดตอนนี้สามารถทำยอดออกมาได้ที่ 5 นัด และเสียยอดไปที่ 5 นัดตอนนี้ผลงานอาร์เซนอลก็ไม่แพ้ใครมาถึง 6 นัดติดแล้วนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางโมนาโกกันต่อ10 นัดหลังสุดของทางโมนาโกตอนนี้มีชนะที่ 5 นัดเสมอ 1และแพ้ไปที่ 4 นัดนะครับด้านการทำยอดของทางโมนาโกก็มีทำยอดได้ที่ 4 นัดเสมอ 1และเสียยอดไปที่ 5 นัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคาของวันนี้นะผมวันนี้โต๊ะให้ไปที่ทางอาร์เซนอลต่อไปถึง 1 ลูกครึ่งแล้วนะครับโอเวอร์ตอนนี้อยู่ที่ 3 ลูก สำหรับผลงานของทางอาร์เซนอลผลงานค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับตอนนี้ก็ล่วงลงมาอยู่ที่ 3 ของลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผมแต่ว่าผลงานของทางอาร์เซนอลก็ถือว่ายังพอทำได้อยู่บ้างและนัดนี้ก็ ถือว่าอาร์เซนอลยังดูเหนือกว่าทางโมนาโกนะครับสำหรับนัดนี้ทางบอลยืนหนึ่งมองไปที่ทางอาร์เซนอลมากกว่านะครับให้ไปที่ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลใน rate ราคาที่ต่ออยู่ที่1ลูกครึ่งนะครับ ความคิดของบอลยืนหนึ่งก็มองว่าค่อนข้างที่จะต่อเยอะอยู่เหมือนกัน1ลูกครึ่งนะก็รอดูตอนมันเตะแล้วก็ รอดูราคาอีกทีนะผมอาจจะมีการปรับลงมาบ้าง สำหรับคู่ที่2ของวันนี้ก็จะเป็นการเจอกันของทางยูเวนตุสเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตี 3ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ตารางในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับตอนนี้ทางยูเวนตุสอยู่ที่19นะผมลงเล่นไป5นัดมีชนะที่2นัดเสมอ2และแพ้ไปที่1นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่7ประตูและเสียไปที่5ประตูตอนนี้ทางยูเวนตุสมีทั้งหมด8แต้ม ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับที่17นะผมลงเล่นไปแล้ว5นัดมีชนะอยู่ที่2นัดเสมอ2และแพ้ไปที่1นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่13ประตูและเสียไปที่7ประตูตอนนี้มีทั้งหมด8แต้มเท่ากันเลยนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกกันต่อตอนนี้ทางยูเวนตุสลงเล่นในเซเรียอาอิตาลีไปแล้ว15นัด มีชนะอยู่ที่6นัดเสมอ9และยังไม่แพ้ทีมไหนเลยภายในลีกนะผม ลงแอดผลิตสกอร์ไปได้ที่24ประตูและเสียไปที่10ประตูตอนนี้มีทั้งหมด27แต้มอยู่อันดับที่6ของตาราง ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว15นัดมีชนะที่8นัดเสมอ3และแพ้ไปที่4นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่27ประตูและเสียไปที่21ประตูตอนนี้มีทั้งหมด27แต้มอยู่อันดับที่4ของตาราง ส่วนทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมามีเจอกันทั้งหมดอยู่ที่4นัดทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไม่สามารถเอาชนะทางยูเวนตุสได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับผม4นัดที่เจอกันนี้ทางมีเสมอกันอยู่ที่2นัดและยูเวนตุสเอาชนะไปได้ที่2นัด แต่ผลงานก็ค่อนข้างเก่านะผมเจอกันล่าสุดก็จะเป็นตั้งแต่ปี 2015 นะครับในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี้เหมือนกัน เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางยูเวนตุสกันต่อ10นัดหลังสุดตอนนี้ ยูเวนตุสมีชนะอยู่แค่2นัดเสมอไปถึง7นัดเลยและมีหลุดแพ้ไปที่1นัดนะครับตอนนี้ทางยูเวนตุสก็ไม่แพ้ทีมไหนมาแล้วถึง9นัดติดนะผม ไม่แพ้แต่ก็ค่อนข้างเสี่ยงๆนะครับเพราะว่า9นัดนี้เสมอไปถึง7นัดเลยส่วนด้านการทำยอดของทางยูเวนตุส10นัดหลังสุดตอนนี้สามารถทำยอดได้ที่5นัดมีเสมอยอดอยู่ที่1นัด และเสียยอดไปที่4นัดนะครับเราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กันต่อ10นัดหลังสุดตอนนี้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงานไม่ค่อยสวยนะมีเก็บชนะมาได้แค่2นัดเสมอ2แพ้ไปถึง6นัดเลยส่วนด้านการทำยอดของทางแมนซิตี้ตอนนี้ก็10นัดหลังสุดสามารถทำยอดออกมาได้แค่1นัดเสียยอดไปถึง9นัดเลยนะครับ เราไปดูกันต่อที่เรทราคาของวันนี้นะผมวันนี้โต๊ะให้ไปที่ทางแมนซิตี้ ต่อให้ยูเวนตุสอยู่ที่ครึ่งลูกโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับ สำหรับผลงานของทั้งคู่แล้วความคิดเห็นของทางบอลยืนหนึ่งก็ ค่อนข้างมองไปที่ทางยูเวนตุสนะผมผลงานของทางเรือใบตอนนี้ออกไปทางค่อนข้างย่ำแย่จริงๆนะครับ รูปเกมและการทำประตูค่อนข้างยากนะผมตัวปีกสกอร์อย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ค่อนข้างโดนปีกผนึกเกือบทุกเกมเลยนะผมออกมาทำสกอร์ได้ค่อนข้างยากมากๆเลยสำหรับนัดนี้ก็คิดว่าทางยูเวนตุสน่าจะเตรียมแผนรับมือสำหรับแมนซิตี้ดีพอสมควรนะสำหรับนัดนี้ก็ บวกกับฟอร์มของทางแมนซิตี้ที่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วสำหรับนัดนี้ให้ไปที่ทางยูเวนตุสนะครับในเรทราคาที่โดนต่ออยู่ที่ครึ่งลูกสำหรับคู่ที่ 3 ของวันนี้ก็จะเป็นการเจอกันของทางบรูเซียดอร์ทมุนด์เจอกับทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาทั้ง 2 ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตี 3ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมตอนนี้ทาง บรูเซียดอร์ทมุนด์นี้อยู่ที่ 4 นะครับลงเล่นไป 5 นัดมีชนะอยู่ที่ 4 นัดและหลุดแพ้ไปที่ 1 นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่ 16 ประตูและเสียไปที่ 6 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 12 แต้ม ส่วนทางด้านบาร์เซโลนาอยู่ที่ 3 นะครับผมลงเล่นไป 5 นัดมีชนะอยู่ที่ 4 นัดและแพ้ไปที่ 1 นัด ผลิตสกอร์ไปได้ที่ 18 ประตูและเสียไปที่ 5 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 12 แต้ม ส่วนทางด้านผลงานภายในลีกนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ลงเล่นในบุนเดสลีกาเยอรมันไปแล้ว 13 นัดมีชนะที่ 6 นัดเสมอ 3 และแพ้ไปที่ 4 นัดผลิตสกอร์ไปได้ที่ 24 ประตูและเสียไปที่ 20 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 21 แต้ม อยู่อันดับที่ 6 ของตาราง ส่วนทางด้านบาร์เซโลนาลงเล่นในลาลีกาสเปนไปแล้ว 17 นัดมีชนะที่ 12 นัดเสมอ 2 และแพ้ไปที่ 3 นัดผลิตสกอร์ไปได้ถึง 50 ประตูและเสียไปที่ 19 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 38 แต้มอยู่อันดับที่ 1 ของทางลาลีกาสเปน ส่วนทางด้านผลงานที่เฮดที่เจอกันมาก็มีเจอกันอยู่ที่ 2 นัดนะผมก็จะเป็นเสมอกันอยู่ที่ 1 นัดและบาร์เซโลนาเอาชนะไปได้ที่ 1 นัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางบรูเซียดอร์ทมุนด์กันต่อ 10 นัดหลังสุดตอนนี้บรูเซียดอร์ทมุนด์มีชัยชนะอยู่ที่ 4 นัดเสมอ 3 และแพ้ไปที่ 3 นัดนะครับผลงานของทางบรูเซียดอร์ทมุนด์ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลย นัดล่าสุดนี้ก็เสมอกับทางมิเซนกันบลัดไปที่ 1-1 ประตูนะครับจะบอกว่าผลงานดีก็ไม่เชิงนะผม 8 นัดหลังสุดของทางบรูเซียดอร์ทมุนด์มีหลุดแพ้ไปแค่ 1 นัดส่วนด้านการทำยอดของทางบรูเซียดอร์ทมุนด์ 10 นัดหลังสุดตอนนี้ สามารถทำยอดออกมาได้ที่ 4 นัด และเสียยอดไปที่ 6 นัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางบาร์เซโลนากันต่อ 10 นัดหลังสุดตอนนี้ทางบาร์เซโลนามีชนะอยู่ที่ 6 นัดเสมอ 2 และแพ้ไปที่ 2 นัด ส่วนด้านการทำยอดของทางบาร์เซโลนา 10 นัดหลังสุดตอนนี้สามารถทำยอดออกมาได้ที่ 5 นัด และเสียยอดไปที่ 5 นัด เราไปดูกันต่อที่ rate ราคาของวันนี้นะครับ วันนี้โตให้ไปที่ทางบาร์เซโลนาต่อให้อยู่ที่ควบลูก over under ตอนนี้อยู่ที่ 3 ลูกควบนะครับสำหรับผลงานของทั้งคู่และผลงานของทางบรูเซียดอร์ทมุนด์ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ระดับที่มาตรฐานของตัวเองอยู่เหมือนกันนะผมส่วนทางด้านบาร์เซโลนาตอนนี้นี่ค่อนข้างที่จะผีเข้าผีออกนะครับ บางนัดก็เล่นดีแบบดีเกินหน้าเกินตาไปมาก บางนัดก็เล่นได้แบบย่ำแย่แบบคาดไม่ถึงเลยนะผมสำหรับทั้งคู่ตอนนี้แล้วก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะเดายากเหมือนกันนะผมถ้าวิเคราะห์จากข้อมูลแล้วก็ค่อนข้างมองไปที่ทางบาร์เซโลนามากกว่านะผมมีข้อมูลดีกว่านะสำหรับนัดนี้ให้ไปที่ทางบาร์เซโลนานะครับใน rate ราคาที่บาร์เซโลนาต่ออยู่ที่ควบลูกพอแล้วนะผมผีเข้าผีออกเยอะเกิน
ก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ